เต่าหับครับเต่าหับ อันนี้คือเต่าหับแท้เลยครับเด้อฝนตกมาน้ำฝน เต่าหับแท้ๆเลยครับลักษณะเป็นแนวนี้ครับ เห็นไหมครับ เรื่องดีๆครับปัญหาเห็นเลข
รถเก๋งขอเห็นสองเลย
หาเห็นเลขเห็นเบอร์เลยครับเด้อนี่เต่าหับของแท้เลยครับนี่ มันมาให้โชคให้ลาภยามฝนตกครับ ฝนตกน้ำไหลยังไงนะครับนี่ ฝนตกครับฝนตกมันมาให้โชค อืม ไอ้นั่นนี้นะเอาเบิ่งกระดองครับ ทางด้านบนกลม ไล่ ไปถือชั่วๆเนี่ยนี้หน่อยครับ เครื่องด้านข้างครับคือหมวกทหารนะครับ หมวกทหารโขงสมัยโบราณ เรื่องคล้ายๆกับลูกลับบี้ ช่วงคล้ายๆลูกลับบี้ครับ เต่าหับ ตามความเชื่อความโบราณครับไผเจอไผจะมีโชคครับ เห็นเลขได้ครับนี่ ตามความเชื่อคนโบราณนี่ครับเลขมาถูถูถูลงใต้ท้องมันนี่ครับจะเห็น ตอนนี้ก็เห็นนะครับนี่ เห็นแบบเด่นชัดได้ครับเลขนี่ตอนนี้ อ่าเท่าไหร่ครับ